สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น DELTA วิ่งเร็วแรงแพงไปหรือยังนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยถ้าอ้างอิงจากเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ หุ้นตัวนี้นี่โอ้โหขึ้นมาเยอะที่สุดในตลาดหุ้นนะ เท่าที่ผม ดูจากกราฟแล้วก็ตัวราคาที่เปลี่ยนไปนะครับ ขึ้นมาเยอะยังไงนะครับ ก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ เดือนมีนาเนี่ยเขาอยู่ที่ 26 บาท ประมาณนี้นะ อยู่ที่ 26 บาทนะครับเนี่ยช่วงเนี้ย 26 บาทนะครับ แต่ตอนนี้อยู่236อ่ะขึ้นมาเท่าไหร่ 10 เด้ง <coughs> หุ้นตัวนี้ขึ้นมา 10 เด้งนะครับ บ้าที่สุดนะอันนี้เป็น time frame มันนะครับ ขึ้นมาแบบโอ้โห เยอะมากนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย ขึ้นมา 10 เด้งขนาดนี้แล้ว เป็นคุณคุณจะขายไหมอ่ะ อันนี้ถามเล่นๆนะ เป็นผมผมขายนะ <coughs> เป็นผมผมขายนะ เพราะว่าถ้ามันขึ้นมาขนาดนี้นะครับแต่ เราจะไม่ใช้ emotion เนาะ เราจะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทฤษฎีทางกราฟ แล้วก็ทางปัจจัยพื้นฐานว่าเฮ้ยมันมีสัญญาณการขายหรือยังนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มต้นกันก่อนว่า <coughs> เดลต้าเนี่ย ดูนะครับทำไมเขาถึงขึ้นมาบ้าบอขนาดนี้นะครับ คุณเห็นไหม เนี่ยครับ กำไรเนี่ย กำไรแค่3 quarter นะครับ 5,000 ล้าน 5,500 ล้านนะครับเยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับ นะครับ แล้วก็ดูกำไรต่อหุ้นนะครับ กำไรต่อหุ้น นี่ อัตรากำไรต่อหุ้น 12% น่ะ เยอะมากนะครับ เยอะมากๆนะ ซึ่งโอ้โห แจ่มแจ๋วนะครับ ตัวนี้แจ่มแจ๋วนะ แล้วก็มาดู เรื่องเงินปันผลเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาให้ประมาณ 3-4% ก็ไม่ขี้เหร่เนาะ แต่ว่าปีนี้มัน capital gain มาเยอะ ก็เลยอาจจะ ให้น้อยหน่อยนะครับนะ เมื่อเทียบกับตัวที่ราคาที่มันขึ้นมานะครับนะ โอ้ ก็สวยนะครับ เดลต้างบก็สวย ปันผลก็ใช้ได้นะครับ ราคาก็ดันดีอีกนะ ดันมาดีอีก คือแบบดีผิดปกติอะดูดิ จากเนี่ย 80 บาท 70 บาท 60 บาท 70 บาท 50 บาทเนี่ย ซัดขึ้นมา โอ้โห ขึ้นมา 200 เลยอะ บ้าที่สุดนะครับแหมนะ ตัวนี้เน้น capital gain นะ แล้วก็มาดูนะครับ กำไรนะครับ มาดูกำไร วิเคราะห์กำไรต่อไตรมาสเนาะ ก็คือว่าเห็นไหม ส่วนมากเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณสัก 1,200 อ่ะ 1,200 เห็นไหม 5,000 5,000 เนี่ย 5,000 เนี่ย ก็หาร 4 ก็พันกว่าๆนะ ประมาณ 1,250 ล้าน 1,300 ล้านอะไรเงี้ยครับ แต่เนี่ยดูพวกล่อเข้าไป เฉลี่ยเนี่ย โอ้เฉลี่ยเนี่ยเกือบ 2,000 ล้านนะครับ ต่อ quarter ขึ้นมาเยอะนะครับ ถ้าบวกอันนี้เข้าไปอีกอ่ะ let's say ว่าอีก 2,000 เนี่ย ขึ้นมาเนี่ย ราคาเนี่ยกำไรเนี่ยเกินไอ้เนี่ย2เท่าอ่ะ เกินปี 62 2เท่าครับ มันก็ไม่แปลกนะครับ ที่มันจะขึ้นมาขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ อันนี้คือความคิดเห็นนะครับของ IAA Consensus นะครับ นักวิเคราะห์กี่โบรกเนี่ย10โบรกนะครับ แนะนำให้ขายหมดแล้วนะ แนะนำให้ขาย5โบรกเลยนะครับ แนะนำให้ขาย5โบรกให้ถือต่อ2โบรกนะครับ แล้วก็ให้ซื้อ3โบรกนะ ซึ่งตัวราคาเฉลี่ยที่เขาให้มาเนี่ย <laughs> เนี่ยอยู่ที่เนี่ย177อ่ะ171อ่ะ แต่ว่านี่ปาเข้าไป236อ่ะ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต้อง take แล้วนะ ต้อง take แล้วนะครับ เออ นะ เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะเกินนะครับ ได้กำไรตั้ง10เด้งอ่ะ คุณไม่เอาอ่ะ ไม่ขายอ่ะ นะ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลใช้ในการตัดสินใจนะครับ เพราะว่า IAA Consensus ก็พิจารณาให้ขายทำกำไรแล้วนะครับนะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เนี่ย เรามาดูด้านกราฟเทคนิคกันนะครับ ด้านกราฟเทคนิคกัน <coughs> เนื่องจากว่าผมจะดูใน time frame month เนาะ time frame month นะครับ มันจะได้แบบชัดเจนไม่ได้แบบว่าเราจะไม่ได้ซื้อลงทุนแค่วันนี้ขายพรุ่งนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ เราดูกันยาวๆนะ ใน time frame month เนี่ยเขาก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เห็นไหมปึ๊บ นี่ low เนาะ high higher low เนาะ higher high higher low higher high นะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลย นะ อันนี้ก็1 2 3 4 5ครบแล้วนะครับ รอร่วงนะครับ ขึ้นหมดแล้วอ่ะ เนี่ย MACD ตัดขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวผมยืดให้ดู เห็นไหม <coughs> เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน เนี่ยครับ ตัดขึ้นมา แล้วตัดลง ไม่ต่ำกว่า0อันนี้ก็เป็น1เป็น2เป็น3 4นี้ต้องต่ำกว่า0เห็นไหม4ต่ำกว่า0ละ5จบนะครับ นะ เวฟ5แล้วนะครับคำถามคือไปได้อีกเท่าไหร่ ไปได้อีกเท่าไหร่นะครับ ก็ อันไหนสูงสุดตัวนี้ ตัวนี้นะสูงสุด เนี่ยครับ เนี่ย ถึงแนวนี้แล้วอ่ะ นะครับ ถึงแนวต้านทางฟิโบแล้วอ่ะ ถึงแนวต้านแล้วนะ ถ้าผ่านไปได้อีกก็324อันนี้คือทางฟิโบเนาะ เดี๋ยวผมตีแนวรับแนวต้านให้ก่อนนะ เราไปดู week week ยังไม่ week ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ week ก็ยังขึ้นอยู่นะ ยังขึ้นอยู่ day day ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ day ยังขึ้นอยู่ แต่ต้องดูว่ามัน นั่นหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> MACD มันต้องทำ high เหนือกว่าตัวนี้นะ MACD มันต้องทำ high เหนือกว่าตัวนี้นะ เพราะว่า ราคามันสูงขึ้นถูกไหม ราคามันสูงขึ้น แต่ ตัว MACD มันต้องสูงขึ้นอีกอะแต่ว่าตอนนี้ มันก็ยังไม่เป็น divergence หรอก เพราะว่ามันยังไปได้อีกเนาะ มันยังไม่ได้ตัดลงนะครับ ก็ระวังแล้วกันเนาะ ถามว่า MACD ยังไปได้อีกไหม ก็ยังไปได้อีกนะ นะครับ แต่ว่ามาชนแนวต้านพอดี แนวต้านที่ตรงนี้นะครับ ชนแนวต้านที่243เนี่ย แล้วก็ย่อเลยนะ ดู time frame 2 ชั่วโมง นี่ครับ 2 ชั่วโมงนี้เริ่มมีย่อนะครับ เริ่มมีย่อ เฉยๆนะ เริ่มมีย่อ นะครับ แต่ถ้าว่าผ่านไปได้อีกก็ไปต่อเนาะ ถ้าผ่านไปได้อีก ก็ไปต่อนะครับ แล้วก็ทำแผน Spider Wave ไว้ ปึ้ง <coughs> ตัว DELTA เนาะ ถ้าผ่านไม่ได้ก็มีโอกาสลง นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะคือแผนก็คือว่าคือถ้าเขายังสามารถ ตอนนี้เนี่ยใน time frame day เนี่ยก็ยังไม่มีสัญญาณการขายนะก็ แต่ว่าเขามาชนแนวต้านที่243นะครับ ก็ลุ้นให้เขาสามารถยืนเหนือต่อให้ได้แล้วกันถ้าไปต่อนะครับเขาจะไปที่322นะครับถ้าไปต่อก็ไป322แต่ถ้าไปต่อไม่ได้ก็มีโอกาสย่อนะครับเราก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะเพราะว่าอะไรคือมันขึ้นมาจาก27อ่ะ ขึ้นมา200กว่าครับ10เด้งเนาะก็ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ ที่จะขายทำกำไรนะครับนะโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับหวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนักลงทุนนะครับโอเควันนี้ก็ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ